สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจจากมุมมองของการแพทย์แผนจีนมาคุยกันนะครับ คือแนวคิดเรื่องลักษณะเฉพาะของร่างกาย หรือที่เรียกว่า body constitution นะครับ เขาว่ากันว่าถ้าเรารู้จักลักษณะร่างกายตัวเองเนี่ยเอ่ออาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยในการป้องกันพวกโรคเรื้อรังต่างๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพโดยรวมได้ดีขึ้น
อืม ใช่ค่ะ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับว่า ลักษณะร่างกายตามทฤษฎีนี้มันมีกี่แบบอะไรบ้าง แล้วเออมันไปเกี่ยวข้องกับโรคยอดฮิตที่เราคุ้นๆกันอย่างความดันเบาหวาน โรคหัวใจพวกนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ คือข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจาก สอง ส่วนหลักๆนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นคำอธิบายลักษณะร่างกายทั้ง เก้า แบบตามหลักการแพทย์แผนจีนเลย แล้วก็อีกส่วนที่สำคัญมากคือ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งค่ะ เขาศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างลักษณะร่างกายพวกนี้ กับโรคเรื้อรัง ห้า อย่างที่เจอบ่อยๆ ก็คือความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง เบาหวาน โรคหัวใจ แล้วก็โรคอ้วน
โอ้โห ข้อมูลน่าสนใจมากครับ ศึกษาในคนเยอะด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กลุ่มตัวอย่างกว่า สองพันหกร้อย คนเลยค่ะ
งั้นเป้าหมายเราวันนี้ชัดเจนเลยครับ คือมาดูกันว่าไอ้ลักษณะร่างกาย เก้า แบบเนี่ยมันคืออะไรบ้าง แล้วงานวิจัยที่ว่าเนี่ยเขาเจออะไรที่มันแบบ เออ เชื่อมโยงกันยังไงกับโรคพวกนี้
ได้เลยค่ะ เริ่มจากพื้นฐานนิดนึงก่อนนะคะคำว่าลักษณะร่างกายหรือ body constitution ในการแพทย์แผนจีนเนี่ย มันหมายถึงสภาพโดยรวมของคนคนนั้นเลยค่ะ ทั้งโครงสร้างร่างกาย การทำงานของอวัยวะภายใน ระบบต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงสภาพจิตใจด้วยนะคะ
อ๋อ คือดูองค์รวมหมดเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งลักษณะพวกนี้เนี่ยมันก็ได้รับอิทธิพลมาจากเอ่อปัจจัยที่เราได้มาตั้งแต่เกิดหรือพันธุกรรม แล้วก็ปัจจัยภายนอกที่เราเจอในชีวิตประจำวันอย่างเช่น การกินอยู่ การใช้ชีวิต เพศ อายุ หรือแม้แต่สภาพแวดล้อมที่เราอยู่ค่ะ
ครับ แล้วที่บอกว่ามี เก้า แบบนี้มีอะไรบ้างนะครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เขาจะแบ่งคร่าวๆเป็น เก้า กลุ่มนะคะ ก็จะมีกลุ่มแรกคือกลุ่มสมดุล อันนี้คือดีที่สุด สุขภาพค่อนข้างแข็งแรง
neutral เนาะ
ใช่ค่ะ neutral หรือ gentleness แล้วก็จะมีกลุ่มที่เอ่อมีลักษณะพร่องต่างๆ เช่น พร่องชี่ หรือว่าพลังงานน้อย อ่อนเพลียง่าย
ครับ
พร่องหยาง อันนี้จะขี้หนาว ร่างกายเย็นง่าย พร่องยินก็จะตรงข้ามคือจะขี้ร้อน รู้สึกร้อนข้างในง่าย ร่างกายเหมือนขาดน้ำขาดสารหล่อเลี้ยง
อืมอืมอืม
แล้วก็มีกลุ่มเลือดคั่ง อันนี้คือเลือดไหลเวียนไม่ค่อยดี อาจจะมีปวดตามตัวง่าย มีรอยคล้ำง่าย กลุ่มเสมหะและความชื้นสะสม พวกนี้ก็จะรู้สึกตัวหนักๆ บวมน้ำง่าย เสมหะเยอะ
ครับ
กลุ่มร้อนชื้น อันนี้คือมีความร้อนสะสมร่วมกับความชื้น มักจะหน้ามันเป็นสิวง่ายอะไรแบบนี้ค่ะ กลุ่มชี่ติดขัด อันนี้จะเกี่ยวกับอารมณ์ พลังงานไหลเวียนไม่สะดวก หงุดหงิดง่าย ท้องอืด แน่นท้องบ่อย
ครับผม
แล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มลักษณะพิเศษ หรือพวกที่แพ้ง่าย เป็นภูมิแพ้ หรือมีโรคเฉพาะตัวบางอย่างค่ะ
โอ้ฟังดูรายละเอียดเหมือนกันนะครับ แบ่งได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ ทีนี้พอกลับมาที่งานวิจัยที่ศึกษาเรื่องนี้นะคะ เขาใช้วิธีการทางสถิติเข้ามาช่วยวิเคราะห์ค่ะ เพื่อจะดูว่าลักษณะร่างกายแบบไหน มันมีแนวโน้มจะไปพบร่วมกับโรคเรื้อรังชนิดไหนเป็นพิเศษ
อ๋อ คือใช้สถิติมาช่วยหาความสัมพันธ์
ถูกต้องค่ะ ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่าแบบไหนมันไปคู่กับโรคอะไรบ่อย
แล้วผลเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้น่าสนใจมากเลย
ๆ ค่ะ ผลนี่มีหลายจุดที่น่าสนใจเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือกลุ่มพร่องยินที่บอกว่าร่างกายร้อนง่าย ขาดสารน้ำเนี่ย พบว่ามีความสัมพันธ์ค่อนข้างชัดเจนกับความดันโลหิตสูง แล้วก็เบาหวานค่ะ
อ๋อ พร่องยินนี้ไปทางความดันกับเบาหวาน
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าอธิบายตามหลักการแพทย์จีนก็คือ พอสารน้ำสารหล่อเลี้ยงในร่างกายมันพร่องไป มันก็จะเกิดความร้อนภายในได้ง่าย ซึ่งความร้อนนี้เองที่อาจจะส่งผลกระทบต่อระบบไหลเวียนเลือด หรือทำให้มีอาการเวียนหัวกระหายน้ำซึ่งก็คล้ายๆกับอาการของคนเป็นความดันหรือเบาหวานบางประเภทเหมือนกันนะคะ
เออ จริงด้วยครับ มันเหมือนงานวิจัยสมัยใหม่ มาช่วยยืนยัน หรือให้มุมมองเพิ่มเติมกับทฤษฎีเดิมๆของการแพทย์แผนจีนเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ต่อมานะคะ กลุ่มพร่องชี่หรือกลุ่มที่พลังงานน้อยอ่อนเพลียเนี่ย งานวิจัยพบว่าสัมพันธ์กับโรคหัวใจค่ะ
พร่องชี่กับโรคหัวใจ อันนี้พอจะอธิบายตามหลักการได้ไหมครับ
อธิบายได้ค่ะ คือตามทฤษฎีการแพทย์จีนเนี่ยชี่หรือพลังงานชีวิตพื้นฐานเนี่ย มันเป็นตัวขับเคลื่อนเลือดให้ไหลเวียนไปทั่วร่างกาย ทีนี้ถ้าพลังงานพื้นฐานของหัวใจหรือชี่หัวใจมันพร่อง มันอ่อนแอลง การบีบตัวการไหลเวียนเลือด มันก็อาจจะติดขัดหรือทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจได้ค่ะ
เข้าใจเลยครับ ชี่เหมือนเป็นแรงขับเคลื่อนเนอะ พอแรงขับเคลื่อนน้อย ระบบมันก็รวนได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีกลุ่มอื่นๆ อีกค่ะ อย่างกลุ่มเสมหะและความชื้นสะสม อันนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมาก็สัมพันธ์กับโรคอ้วนค่ะ
อ๋อ ครับ อันนี้ชัดเจน
ค่ะ ส่วนกลุ่มร้อนชื้นที่มีความร้อนปนกับความชื้นสะสมในร่างกายเนี่ย ก็พบว่าสัมพันธ์กับไขมันในเลือดสูง
อืม
ซึ่งในการแพทย์จีนก็มองว่าความร้อนชื้นเนี่ยแหละเป็นพยาธิสภาพหรือเป็นสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งของภาวะไขมันในเลือดสูงเหมือนกัน
โห มันมีความเชื่อมโยงที่ค่อนข้างชัดเจนในหลาย ๆ กลุ่มเลยนะครับ แต่เหมือนจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ผลออกมา เอ่อ แปลกๆหน่อยหรือเปล่าครับ กลุ่มสมดุล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือกลุ่มสมดุลหรือ neutral เนี่ย ตามหลักแล้วน่าจะเป็นกลุ่มที่สุขภาพดีที่สุดใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งในงานวิจัยก็พบว่ากลุ่มคนที่เป็นโรคเรื้อรังเนี่ย มีสัดส่วนของคนที่มีลักษณะร่างกายแบบสมดุลเนี่ย น้อยกว่าในประชากรทั่วไปจริง ๆ ค่ะ
อ่าฮะ ก็สมเหตุสมผล
แต่แต่ว่าพอเขาเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ทางสถิติแล้วเนี่ย มันก็ยังพบความสัมพันธ์อยู่ดีค่ะว่า ลักษณะร่างกายแบบสมดุลเนี่ย ก็ยังสัมพันธ์กับความดันโลหิตสูงและเบาหวานอยู่
อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ คนร่างกายสมดุลก็น่าจะเสี่ยงน้อยสุดสิครับ
นั่นน่ะสิค่ะ เป็นข้อสังเกตที่นักวิจัยเขาก็ให้ความสนใจเหมือนกันค่ะ คือมันอาจจะอธิบายได้หลายแบบนะคะ อย่างแรกอาจจะเป็นไปได้ว่า คนกลุ่มนี้อาจจะมีอัตราการรอดชีวิตโดยรวมดีกว่า หรืออาจจะตรวจเจอโรคช้ากว่ากลุ่มอื่นหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสมมติฐานหนึ่ง หรืออีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่า การที่คนเรารู้สึกว่าตัวเองสมดุล แข็งแรงดี อาจจะทำให้เอ่อเผลอประมาทหรือละเลยปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ ในการใช้ชีวิตไปบ้างก็ได้ เช่น อาจจะยังกินหวานกินเค็ม หรือไม่ได้ออกกำลังกายสม่ำเสมอ
อ๋อ เป็นไปได้ครับ เหมือนชะล่าใจไปหน่อย
ใช่ค่ะ ประมาณนั้น แต่ยังไงก็ตามนะคะ สิ่งสำคัญมาก ๆ ที่ต้องย้ำเลยก็คือ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คนส่วนใหญ่มาก ๆ เลย ไม่ได้มีลักษณะร่างกายแบบใดแบบหนึ่งเป๊ะๆหรอกค่ะ ส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบผสมผสานกันมากกว่า เช่น อาจจะพร่องชี่ร่วมกับมีเสมหะชื้น หรือพร่องยินร่วมกับมีเลือดคั่งอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นการจะประเมินลักษณะร่างกายของตัวเองจริงๆ เนี่ย การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์แผนจีนโดยตรง ก็ยังเป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ต้องไม่ลืมข้อจำกัดของงานวิจัยชิ้นนี้ด้วยนะคะ คือมันเป็นการศึกษาณจุดเวลาเดียวไม่ได้ติดตามผลระยะยาว แล้วข้อมูลโรคเรื้อรังที่ได้มาก็เป็นการรายงานจากตัวผู้เข้าร่วมเอง ซึ่งอาจจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้างค่ะ
ครับเข้าใจเลยครับ แต่ถึงจะมีข้อจำกัดโดยรวมแล้วเราก็เห็นภาพความเชื่อมโยงที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ สรุปคร่าวๆก็คือ พร่องยินสัมพันธ์กับความดันสูงเบาหวาน
ค่ะ
พร่องชี่สัมพันธ์กับโรคหัวใจ เสมหะชื้นสัมพันธ์กับโรคอ้วน แล้วก็ร้อนชื้นสัมพันธ์กับไขมันในเลือดสูง
แนวคิดการแพทย์แผนจีนเนี่ยมันอาจจะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่น่าจะมีประโยชน์นะคะ อาจจะช่วยในการประเมินความเสี่ยงเบื้องต้น หรืออาจจะช่วยปรับแนวทางการป้องกัน การดูแล จัดการโรคเรื้อรังต่างๆ ให้มันเหมาะกับลักษณะเฉพาะของแต่ละคนมากขึ้น แต่แน่นอนว่ามันก็มีความซับซ้อนของมันอยู่ค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ
ครับผม และประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ จากกลุ่มสมดุลที่ถึงแม้จะดูแข็งแรงแต่ก็ยังพบความเชื่อมโยงกับความดันสูงและเบาหวานอยู่ดีเนี่ย มันก็เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีเลยนะครับว่า ต่อให้เรารู้สึกว่าร่างกายเราโอเค สมดุลดีแล้ว ก็ยังไม่ควรประมาทเรื่องการดูแลสุขภาพโดยรวม หรือมองข้ามปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ ไป
ใช่เลยค่ะ ตรงโว้งมันก็ชวนให้เราคิดต่อนะคะว่า ถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้ไปหาหมอจีน เพื่อตรวจประเมินลักษณะร่างกายตัวเองอย่างเป็นทางการก็เถอะ แต่แค่การที่เราเริ่มหันมาสังเกตตัวเองมากขึ้น เริ่มตระหนักถึงแนวโน้มของร่างกายเราว่า เอ๊ะ เราเป็นคนขี้ร้อนง่าย หรือขี้หนาวง่าย หรืออ่อนเพลียง่ายหรือเปล่า การตระหนักรู้ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันของเราที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพได้เหมือนกันนะคะ หรืออย่างน้อยที่สุด มันก็อาจจะเป็นข้อมูลเพิ่มให้เราเอาไปใช้พูดคุย ปรึกษาปัญหาสุขภาพกับคุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญที่เราดูแลอยู่ได้ดีขึ้น ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ
ครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจและน่าจะนำไปปรับใช้ หรืออย่างน้อยก็สังเกตตัวเองได้ดีขึ้นจริง ๆ ครับ